สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะ ติ๋มจะนำเสนอที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่จังหวัดสงขลาค่ะอำเภอควนเนียง ที่ดินแปลงนี้นะคะ ใกล้โรงเรียนคลองช้างค่ะ เราขายที่ดินแถมโกดังค่ะ ส่วนหน้าแปลงของที่ดินนะคะ จะติดถนนลาดยางค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะ จากหน้าแปลงนะคะ จะเข้าไปที่โกดังค่ะ ซึ่งหน้ากว้างนะคะของแปลงที่ดินนะคะอยู่ที่ 44.16 เมตรค่ะ ลึก 624.43 เมตรนะคะ ซึ่งจะเป็นลักษณะพื้นที่ยาวค่ะ หน้าก็จะอยู่ที่ 44.16 เมตรค่ะ นี่คือสภาพแวดล้อมนะคะ ที่เรากำลังจะพาคุณลูกค้านะคะ เข้าไปชมแปลงที่ดินนะคะ สิ่งที่เรามองเห็นตรงนั้นนะคะ คือโกดังค่ะ โกดังของแปลงนี้นะคะ ซึ่งเราขายโกดังแถมที่ดินค่ะ ขายที่ดินแถมโกดังนะคะขนาดที่ดินของเรานะคะ มีทั้งหมด 16 ไร่ค่ะ 76.2 ตารางวาค่ะ ส่วนโกดังนะคะ ยังมีการใช้งานได้สภาพดีค่ะ โกดังนะคะ มีขนาด 2,700 ตารางเมตรค่ะ ซึ่งยังมีการใช้งานอยู่นะคะ หลังคาเพิ่งเปลี่ยนใหม่ค่ะ สำหรับผู้เช่านะคะ ได้แจ้งมาค่ะ ไม่รั่วซึมนะคะ จากหน้าฝนนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติค่ะ พื้นที่ของโกดังกว้างมากนะคะ เป็นอาคารอเนกประสงค์นะคะ สามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างมากนะคะ สำหรับเถ้าแก่ หรือนักลงทุนนะคะ ที่ต้องการซื้อเพื่อไว้เก็งกำไร หรือทำโรงงาน หรือทำธุรกิจนะคะ เกี่ยวกับการวางสินค้าข้างในโกดังนะคะ ทำได้ เพราะโกดังสภาพการใช้งานได้ปกติค่ะ ด้านข้างของแปลงที่ดินนะคะ จะเป็นป่ายางค่ะ ที่ดินตรงนี้นะคะ ดินสวยมากค่ะ ดินเต็ม แล้วก็พื้นที่ดินนะคะ จะสูงกว่าถนนค่ะ น้ำไม่ท่วม นี่คือด้านข้างของโกดังนะคะ ที่ดินแปลงที่เรานำเสนอขายค่ะ หน้ากว้าง 44.16 เมตรนะคะ ลึก 624.43 เมตรนะคะ หลังกว้างที่ 41.40 ค่ะ เหมาะมากนะคะ เหมาะกับการสร้างโกดังสร้างที่อยู่อาศัย หรือสำหรับไอเดียนะคะสำหรับนักธุรกิจนะคะ อาจจะทำรีสอร์ทได้ค่ะ บรรยากาศยังคงความเป็นพื้นบ้านนะคะ ของชาวจังหวัดสงขลาค่ะ ตามที่ติ๋มเข้ามารีวิวที่นี่นะคะ ที่ดินจะถมเต็มนะคะ ดินสูงค่ะ น้ำไม่ท่วม บรรยากาศไม่วุ่นวายค่ะ ทำรีสอร์ทได้อีกค่ะ ที่ดินตรงนี้นะคะ เราขายพร้อมยกโกดังค่ะ ราคา 16 ล้านบาทค่ะ สนใจเยี่ยมชมที่ดินนะคะ หรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ 0841320179 ติ๋มค่ะ ยินดีให้ข้อมูลค่ะ สนใจอย่าลืมทักแชทมานะคะ ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ